โอ้ นี่คือพลายทองแดงกับพลายป๋องนะครับ ความหล่อนี่สูสีกันครับ สองเชือกนี้ใครเจ้าชู้กว่ากันครับ อย่าชี้กันเองนะ <laughs> พอๆกันละมั้งครับ ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็หลายเชือกเลยนะครับนี่ พลายแก้วมาไหนพลายแก้ว อันนี้พลายอะไร พลายแก้วเหมือนกัน อันนี้พลายอะไรครับวันนี้
กันกล้วยครับ
การกล้วยอ๋อ
ไม้ครับสวัสดี
ครับผม <laughs>
วันนี้มาร่วมกิจกรรมร่วมกันครับ
ครับผมกิจกรรมร่วมกันครับ มีผู้ใหญ่ใจดีมาครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ โอ้ ก็หลายเชือกเลยนะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับนี่ พลายโชค นำโชคครับผม อ๋อเชือกนี้บอที่ว่าไม่สบายวันนั้น อ๋อครับผม เป็นไงครับสบายดีแล้วบอตอนนี้ อ๋อครับผม ก็เดี๋ยวพามาดู อีก นะครับนี่
อะไรสิ
พลายบุญคลอง
ถูกต้องแล้วครับคลองดำเนิน
แล้วก็พลายแก๊สฝั่งโน้นพลายแก๊สครับพลายแก๊ส นี่ก็พลายโม
ไอ้คนยืนพายแก๊สสวัสดีครับท่าน
เตรียมความพร้อมครับเตรียมความพร้อมครับ
วันนี้มาคุมลูกชายเฉยๆครับเอาตัวเมียมา
อ๋อครับผมแล้วมาเล็กอยู่ไหน
เล็กมันไม่ค่อยสบายครับเพิ่งท้องเสียแล้วกลัวมากลัวติดเพื่อนฝูงเขา
ดีแล้วครับดีแล้ว เพราะว่าช้างมานี่เยอะเลยนะครับ
ว่าหมอเขาบอกว่าเอาไว้ก่อนให้มันหายสนิทก่อนค่อยออกงานได้
ก็มีอ
ช้างออกมาเยอะกลัวติดเพื่อน
ยู่หลายเชือกเลยนะครับนี่ ประมาณ
เป็นร้อย
เกือบร้อยครับเกือบร้อยครับ อันนี้คือพ่อของเสี่ยเม้งครับ ใช่ไหม
อะไรครับ
พ่อนะ
ครับผม
อ๋อ บ่ได้ว่าครับ ก็มีอยู่หลายเชือกเลยนะครับนี่ ประมาณ เกือบ100นะครับนี่ ผม ก็เตรียมความพร้อมนะครับ รวมช้างหลายๆเชือกเลยนะครับ อันนี้คือ แม่ลำดวน อันนี้คือพลายแสนดี อันนี้ล่ะครับชื่ออะไรครับ ดอกเหมยอันนั้นพลายชมพลครับนน ควานก็วัยรุ่นครับตอนนี้วัยรุ่นอยู่ครับ อายุกี่ปีครับพลายชมพล อ๋อ ครับผมอันนี้คือ พังน้องใหม่ เทวฤทธิ์ ทำไมสูงแรงเถอะ โอ้ นี่พลายเทวฤทธิ์นะครับนี่ไม่เห็นข้างหน้าครับเห็นแต่ข้างบน ไม่เห็นข้างด้านหน้าครับแต่สูงมากเลยนะครับนี่ ครับสูงสูงครับ ฝั่งนี้ก็พระเอกครับพลายโคก ครับผม มีรวมๆอยู่เกือบ100เชือกครับ
วันนี้มาเยอะครับ
มาเยอะครับ
เพียงพอหรือเปล่า
ก็
มาต้อนรับคุณพินครับวันนี้ครับ
ภาพจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมขี่ช้างครับผมขี่ช้างอยู่ข้างบนนะครับ หลายเชือกเลยนะครับ นี่ครับเทวฤทธิ์ น้องใหม่ถอยหน่อย อยาก
น้องใหม่ถอยขยับหน่อยสิน้องใหม่
นี่ครับเทวฤทธิ์ครับผมสูงเกือบเท่าแม่แล้วนะครับนี่ ไม่ใช่สูงกว่าบ่ สูงกว่าแม่แล้วครับโอ้เทวฤทธิ์แม่ สูงเลยครับพลายเทวฤทธิ์นะครับ เป็นลูกชายของพางน้องใหม่ครับผม ดูครับดูหน้าตานะครับ
ไม่เอา เนี่ยเขาใจก็เหลือไหมเหลือไหม
กี่ปี13ย่าง14โอ้ตัวสูงครับสูงเกือบเท่า ของผมเลยนะครับนี่ ดูขาหน้าเขาเลยครับใหญ่บึ้บเลย น้องใหม่อะไรหนีไปแรงแท้น้องใหม่นี่ <laughs> ควันตัวเล็กไปไหนครับ
เราอยู่ข้างหน้า
รอกินแตงโม <laughs> ครับผม ครับผม ก็ยืนตระหง่าตอนนั้นคือพลาย คำดีนะครับ สูงกว่าเพื่อนเลยครับพลายคำดี
เป็นซาล
พลายยมพลอายุกี่ปีแล้วครับ
46 ปีครับ
46ควาน
วัน12 ปี
<laughs> ควาน67ช้าง46อันนี้ไม่ได้บอกเลขนะครับ ครับผม ดูพลายคำดีครับ ตัวจะงานสูงกว่าเพื่อนเลยไปอยู่ตรงนั้นยิ่งกว่าสูงกว่าเพื่อนเลยเนาะ โอ้สูงมากเลยนะครับพลายคำดีนี่ ครับผมพาไปดูบรรยากาศรวมๆเรื่อยๆครับ แล้ว นี่ครับข้างหน้าของ พังน้องใหม่กับลูกชายนะครับ ฝั่งนี้ก็คือพลายโคก นี่ครับ อันนี้คือพลายชายาครับ เอ้า ดูความหล่อของพลายคำดีนะครับ พลายอันนี้พลายอะไรครับ
อะไรครับ
พลายอะไรครับนี่
ลายดอยครับ
ไม่ใช่พลายหงส์เหรอ
ไม่ครับ
อ๋อ พลายโชคชัยตกมันเหรอครับ
ครับผม
กี่วันแล้วครับ
20 วันกว่าแล้วครับ
จะถึงเดือนแล้ว อ๋อ อันนี้คือ คุณพ่อคุณตาสำเภาทองนะครับ คุณตานี่จกแต่สาวๆเลยนะครับนี่คุณตานี่หาแต่สาวๆเลยนะครับ ครับผม
ให้เขาห่มกันของเนาะ เดือดร้อนเดือดร้อน
อันนี้พลายอะไรครับ พลายงาม อายุกี่ปีครับ13 ปี โอ้งาออกสวยเลยครับพลายงาม เป็นช้างลูกคอกบ่ครับหรือว่าเป็น ภาคเหนือ อ๋อครับผม ครับผมบรรยากาศรวมๆนะครับ รวมหลายเชือกเลย ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ หมอ
อะไร
น่า รอตื่น เป็นไร
ผมลงแกจะเปลี่ยนการขึ้นที่ผมล้างเสร็จแกจะขึ้น ลุกได้นี่วิ่งไปกกหลัก ดีโซ่ลงทันเนาะ
งานเข้าตื่นได้ไหมก็คือ โอ้ นี่คือพลายทองแดงกับพลายป๋องนะครับ ความหล่อนี่สูสีกันครับ สองเชือกนี้ใครเจ้าชู้กว่ากันครับ อย่าชี้กันเองนะ <laughs> พอๆกันละมั้งครับ <laughs> อันนี้คือพลายดากี้ครับผมดากี้อายุกี่ปีแล้วดากี้17ย่าง18ครับผม งาไขว้กันเลยครับ
มานี่
ครับผม อันนี้คือพลายบุญชู เจียง ไก่มองวอในเนี้ยนะให้น้องโดมองจำบุญตี
ว่าเลย ไอ้กะล้อ ไอ้กะด้านเนี้ย
<laughs> ครับพลายบุญชูครับผม
ไอ้ไปดิ้งหา
อันนี้คือน้องมิ้นเหรอ โอ้น้องมิ้นทำไมตัวอ้วนแท้น้องมิ้นนี่ครับผม ครับผมอันนี้ก็คือภาพรวมๆเอาความหล่อของช้างแต่ละเชือกมาฝาก FC นะครับนี่ ครับผมนี่พลายคำเมืองครับ ครับผม พลายสีทับไทยครับ เอาความหล่อรวมๆของช้างทุกเชือกมาฝากครับวันนี้ ครับผม ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม